ครับก็สวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านเด้อมื้อนี้บ่าวภูไทบ้านแวงนะครับ มาเบิ่งเขาจูดบั้งไฟนะครับอยู่ที่บ้านกุดหว้าครับมื้อนี้ <laughs> วันที่19มีการจูดบั้งไฟนะครับบั้งไฟตะไลล้าน <laughs> มาหอดมองเลยบัดนี้ บ่าวผู้ใดมาหอดมองไปสำรวจเบิ่งว่ามีจักบังนะครับนี่หลายครับพี่น้องเอ้ย มื้อนี้วันที่19นะครับบังนี้เป็นบั้งไฟ บั้งไฟ10 ล้านครับนี่พี่น้อง นี่บั้งไฟ10 ล้านนะครับพี่น้องบังนี่ อันนี้ก็ สองบังครับบั้งไฟ10 ล้าน เราเจอว่าบั้งไฟ20 ล้านมีได้ครับปีนี้ได้10 ล้าน ทีมงานเทพดาวเนี่ย <laughs> สนับสนุนบั้งไฟ นี่บัง โอ้บั้งไฟแสนกันหลายครับนี่10 ล้านบ่ครับนี่
อันนี้2 ล้านค่ะ
2 ล้านบ่10 ล้านบังเดียวบ่
น่าจะใช่
อ๋อ
หนูก็บ่รู้คือกัน
โอ้ 2 ล้าน <laughs> ว่าเบิ่ง20 ล้านมีได้เนาะไปนี่เนาะ
2 ล้านเนาะ
โอ้ยเอาได้2 ล้าน 10 ล้านครับพี่น้องโอ้ทีมงานไพ่หลายครับพี่นี้ ทีมงานไพ่ของมันนี่ คณะ ทีมงานบั้งไฟได้บั้งไฟแสนครับนี่ อันนี้ สวัสดีครับสวัสดีครับ อันนี้บั้งไฟแสนครับนี่
แม่นครับบั้งไฟแสน
โอ้ คักเลยนะหลายบังเถอะเนาะรวมทั้งหมดปีนี้บังของ
บั้งแสนบ่ครับ
มีทั้งหมดของเมิดทีมเมิดทั้งหมดน่ะ
ผู้ขาย70บั้ง
70บังรวมทั้งเงินบั้งไฟล้านหมดเนาะ
แม่นครับ
บั้งไฟล้าน
4บัง
10 ล้านนี่
10 ล้าน2บัง
สองบัง บั้งไฟ2 ล้านจะบัง
2บังครับ
โอ้นี่นะข้อมูลที่ พี่น้องท่านผู้ชมได้เบิ่งนะครับเด้อนี่เป็นการจูดบั้งไฟ เนี่ยฟังเสียงกากกากขึ้นอยู่ รอทีมงาน นะครับ ไฟ2 ล้านพวกเพื่อนและพวกกากากขึ้นแล้วพี่น้อง บั้งไฟแสนทั้งหมดนี่ครับ นี่คือทีมบั้งไฟครับพี่น้องนะหลายจ้ะพี่ มีแต่บั้งไฟทั้งหมดนี่ หลายครับ น้องได้เบิ่งเด้อครับทุกปีทาง บ้านกุดหว้าเพิ่นได้จัดประจำครับ ทีมงาน มันนี่ <laughs> ทีมงานมัน <laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับ บั้งไฟ10 ล้านมาครับนี่ โอ้ได้มาเบิ่งอีกแล้วเนาะครับครับครับทีมงานมันครับนี่เข้มแข็งได้ครับนี่ของบ้านอันกุดหว้าครับ ครับ
ขอแบบพอเซล นานๆเลยนะครับ คุณค่อยบอกทีละท่า ได้ครับ เยี่ยมท่าอะไรของคุณ เอาเฮ่เลยพี่ นายกเอาเฮ่เลยครับ ยาวๆสอง ลงก่อนลงก่อน เรคคอร์ดครับหนึ่งสองสาม
ความพร้อมเพลงเนาะความพร้อมเพลงของทีม อัน บั้งไฟครับพี่น้องอันนี้บั้งไฟ2 ล้านครับนี่ สีชมพูนี่ เดี๋ยวพาเลาะเบื้องว่า ได้บั้งไฟมาเลยนะครับนี่ ทีมงานแต่ละทีมครับหลาย <laughs> เดี๋ยวทราบว่า70บังเหมือนผมว่าประมาณนั้น บั้งไฟ10 ล้านครับ ถ้าเจอก็คลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ได้เด้อ <laughs> สร้างสรรค์บรรยากาศให้พี่น้องเบิ้งนะครับ อันนี้อาจจะเป็น นี่เป็น2 ล้านครับนี่2 ล้าน ฝั่งนี้ก็ได้นะครับพี่น้องอันนี้โซนนั้นนะครับ ครับคลิปนี้โอเคนี้ก่อนครับ ครับถ้าเจอกะกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเลยท่านผู้ชม เรามีทีมงาน บั้งไฟยายอยู่ได้ไหมหลายครับพี่น้องทุกสารทิศครับทั่วประเทศนะครับ มาเบิ่ง ทีมการจูดบั้งไฟของ บากุลวาครับ หนึ่งเดียวแห่งประเทศไทยครับนี่หนึ่งเดียวแห่งประเทศไทย ของถือว่าเป็นระดับโลกครับ <laughs> นี่ก็ ทีมนี่ก็เข้มแข็งเลยครับนี่ อันนี้แสนบ่ครับนี่ บั้งไฟแสนบ่ครับโอ้บั้งไฟแสนบ่นี่โอ้ครับเอาลุยลุยลุยคักมาเบิ่งทุกปีนะครับ <laughs> ครับนี่คือทีมงานของ ทีมบั้งไฟครับไปเบิ่งเลาะเบิ่งหลายๆซุ้มนะครับว่าเพิ่น ได้จากทีมนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับเทเลอร์ทีมครับแต่เป็นการ ตั้งซุ้มตั้งเต็นท์นะครับเป็นคณะบั้งไฟนะครับ
ทุกๆปีนะครับท่านมาชมแล้วท่านก็
นี่ก็คณะหนึ่งนี่ครับนี่
ร่วมในการร่วมบริจาค
บั้งไฟแสน บั้งไฟแสนพี่น้องนี่นะครับ
เพื่อสมทบทุนเข้ากองทุนบั้งไฟตะไลล้าน
บั้งไฟแสนทั้งหมดนะ โอ
มา
้
จัดงานอย่างยิ่งใหญ่ให้พี่น้องได้ชม
บั้งไฟแสน
นะครับ
บั้งไฟแสนครับ
เราก็ประกาศตาไปด้วยขบวนแห่ที่ยิ่งใหญ่นะครับสุดยอด
เดี๋ยวก็เขาจูดบริเวณนั้นเขาจูดประจำครับ สนามจูดอยู่พ้นครับ เพิ่นเอรัศมี ไว้ห้ามคนเข้าไป ภายในครับเพราะกันเป็นการป้องกันอันตรายนะครับ เพิ่นเอ็ดธงแดงไว้นะครับธงแดงไว้ เป็นจุดเป็นจุดนะครับ มี สายฟางดึงไปนะครับ เข้าไปเครือบริเวณนั้นมีได้นะครับเดี๋ยวยันอันตรายครับ ครับทีนี้ต้องเห็นคลิปนี้ก็ถือเจอก็เลยก็แชร์ได้เด้อก็เอาแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ